ครับสวัสดีครับ ผมครูอิริค สอนจิตให้คิดรวยนะครับ วันนี้ก็ คลิปนี้ก็จะแนะนำ เกี่ยวกับ แพลตฟอร์มสาธารณะที่ชื่อว่า OKCash นะครับ เป็นแพลตฟอร์ม Decentralized Smart Contract Network หรือเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ที่ทำงานอัจฉริยะ ทำงานด้วยตัวของมันเอง โดยไม่มีมนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ไม่มีคนกลาง ตรงนี้เป็น ก้าวใหม่ของธุรกิจ ในยุคดิจิตอล ซึ่งที่ผ่านมาในชีวิตของพวกเรานะครับ เราจะทำงาน ธุรกิจที่มีคนกลาง ที่มีเจ้าของ ที่มีประธาน ที่มี ซี อี โอ ที่มีผู้จัดการ ที่มีพนักงาน เราจะอยู่ ภายใต้เงื่อนไขของเขามาตลอด บางครั้ง เขานึกอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้ เพราะธุรกิจเขา ทำเพื่อความอยู่รอดของบริษัทของเขา นะครับ ถ้าบริษัทของเขามีปัญหา เขาจะเปลี่ยนแปลงของเขาทันที เพราะระบบที่มนุษย์เป็นศูนย์กลาง ที่เรียกว่า Centralized ส่วนตอนนี้นะครับ ในยุคดิจิตอล ที่เป็นบล็อกเชน เราทำธุรกิจ อยู่บน Decentralized ไม่มีเจ้าของ ไม่มีคนกลาง มีแต่โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ทำงานเอง ตามที่นักพัฒนาเขียนไว้ให้เป็นสาธารณะนะครับ ทีนี้ OKCash อยู่ที่ไหน นะครับ OKCash คุณสามารถที่จะดูได้จาก Google หรือ คุณจะดูได้ จาก TronLink Pro นะครับ แล้ววันนี้ผมจะเข้าทาง TronLink Pro นะครับ ทางกระเป๋าเงินดิจิตอล นะครับ ตรงนี้เป็นกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ ที่สามารถ เชื่อมโยงไปยัง OKCash ได้ และสามารถเชื่อมโยงไปยัง สตังโปร นะครับ เพื่อที่จะ แลกเปลี่ยน เหรียญดิจิตอลกันนะครับ ทีนี้เราลองเข้าสู่ OKCash กันนะครับ การเข้าสู่ OKCash นั้นเราก็สามารถทำได้ด้วยการ สมัครกระเป๋าดิจิตอล TronLink Pro แล้วก็กด ตรงนี้ นะครับ กดตรงนี้ แล้วเราก็ กดเข้าไปที่ DApp สำหรับคนที่สมัครแล้วนะครับ คนที่ทำแล้ว ก็สามารถที่จะ กดไปที่คำว่า OrgCat ถ้ายังไม่สมัครทีก็ ต้องรับลิงก์จากผู้แนะนำก่อน แล้วมาใส่ตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมกดไปที่ OrgCat ก่อน เพื่อเข้าไปดูข้างในนะครับ ซึ่งเป็น โปรแกรมสาธารณะนะครับ ใครๆก็สามารถเข้าไปดูได้ นะครับว่า OrgCat นั้นมีอะไรบ้าง ตอนนี้ก็เข้ามาหน้าแรกนะครับ สำหรับคนที่ เข้ามาทำธุรกิจใน OrgCat แล้ว สามารถเข้า จะเข้า ไปล็อกอินนะครับ เข้าไปล็อกอิน พอล็อกอินเสร็จระบบก็จะทำงานนะครับ เข้าสู่ OrgCat นะครับ ซึ่งเป็นหน้าแรก หน้าแรกนี้จะบอกถึงจำนวน กระเป๋าเงินหรือคนที่เข้ามา ทำธุรกิจนะครับ จำนวนหมื่น หมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบสาม ณ ปัจจุบันนี้นะครับ เราก็ มันเป็นสาธารณะยังไง ก็หมายถึงว่าเราสามารถเปิดดูได้นะครับ ไอ ดี ของ บุคคลต่างๆนะครับ โดยพิมพ์นะ ที่ช่องที่มีเลข สิบสาม นะครับ อยากดู คนที่หนึ่งก็กดเลขกดเลขหนึ่งกด สองก็ดูคนที่สองคนที่สามเรียงลำดับไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะให้เข้าไปดูของผมด้วย การเข้าไปที่ Auto Login นะครับ กดเข้าไปแล้ว นะครับ Auto Login รอระบบ มันกำลังวิ่งไปหา โอเคเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ ไอ ดี ของผมนะครับ ก็คือ ไอ ดี หกหนึ่งหนึ่งเก้า นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น ลิงก์ของผมที่สามารถแนะนำให้กับเพื่อนๆต่อไปได้นะครับ ส่วนรายได้นะครับที่เกิดขึ้น จากการที่ผมเข้ามา สู่ ออกแคส ตอนนี้รายได้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ที อาร์ เอ็กซ์ หนึ่ง ที อาร์ เอ็กซ์ เท่ากับ สอง บาทกว่าๆนะครับ รู้ได้ไงก็สามารถที่จะ เข้าไปดูในตลาดซื้อขายเหรียญดิจิตอลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสตังโปรหรือ Bitkub นะครับ ก็เลื่อนลงไปดู ตรงนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับ พูดง่ายๆก็คือเหมือนสินค้าตัวหนึ่งนะครับ ราคา สองร้อย ตอน สี่ร้อย ตอน แปดร้อย ตอน หนึ่งพันหกร้อย ตอนนะครับ ตรงนี้เราสามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ โดยที่ เราจะเห็นเป็นจุดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดสีฟ้าหรือจุดสีส้มนะครับ แล้วลองเลื่อน ลงไปดูข้างล่าง จะมีคำอธิบาย ก็คือ ถ้าเป็นสีขาว แสดงว่าเราแนะนำตรง ถ้าเป็นสีส้ม แสดงว่า คนข้างล่าง แนะนำมา แล้วถ้าเป็นสีฟ้าก็หมายถึงว่าคนข้างบนของเราแนะนำลงมานะครับ ส่วนสีเขียวนะครับ ยัง ยังไม่ทราบเพราะผมยังไม่มีสีเขียวเลยนะครับมีแต่สีฟ้ากับสีส้ม โอเคมาดูตรงนี้นะครับ เห็นได้ว่าการที่เราเข้ามา ซื้อสินค้าดิจิตอล เพื่อเป็นเจ้าของ นะครับ เริ่มต้นที่สองร้อยตอน ซึ่งสองร้อยตอนนี้เรา เราจ่ายครั้งเดียวนะครับจ่ายครั้งเดียว แล้ว เมื่อเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าในกระดานนี้นะครับ มีจำนวน จำนวน ไอ ดี เต็มนะครับมันก็จะสร้างขึ้นมาใหม่ให้กับเรานะครับสร้างขึ้นมาใหม่ให้กับเราทุกครั้งที่มันเต็มนะครับ ดูตัวอย่าง ที่ กระดานสี่ร้อยนะครับกระดานสี่ร้อยจะมีจำนวน ผู้มาอยู่ใน กระดานนี้นะครับ ใกล้จะเต็มแล้วนะครับพอมันเต็มปุ๊บมันก็สร้างใหม่นะครับมันก็สร้างใหม่ให้กับเราเพราะฉะนั้นเราเข้ามาลงทุนครั้งเดียว เราก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิตนะครับ ส่วน กระดานแบบนี้นะครับ เป็นรถเข็นอยู่ ผมยังไม่ได้ ซื้อนะครับยังไม่ได้ซื้อแต่ จะซื้อ อีกไม่กี่วันนี้แหละนะครับเพราะเนื่องจากว่า มีรายได้เพิ่มขึ้นมา เราก็สามารถลงทุนต่อไปได้นะครับ โอเค ตรงนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ OrCat นะครับ ส่วนคำว่าสาธารณะนะครับ เราก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ โดยเราเข้าไป ดูที่ OrCat Contact นะครับ OrCat Contact กดไปที่ ตรงนี้ นะครับ กดไปที่ลิงก์นะครับ ลิงก์ กดไปที่ลิงก์ กดไปที่ ตรงนี้นะครับ โอเค เราก็เข้ามาสู่ Contact นะครับ ซึ่งมัน จะบอกถึง ชื่อของมันนะครับ มันชื่อว่า OrCat นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือ OrCat นี้นะครับ มันอยู่ในบล็อกเชนให้มันเป็นสาธารณะเมื่อวันที่ หนึ่ง เดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งผ่านมาก็ไม่กี่เดือนนะครับ โอเค เราก็ มาดูเรื่องราว ที่มันเป็นสาธารณะอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถเข้าไปดูเกี่ยวกับ การทำธุรกรรมนะครับ ใน OrCat ได้ โดยเราสามารถ กดไปที่ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่ อ๋อโอเคมันอยู่ข้างล่างแล้ว โอเคมาแล้วมันอยู่ข้างล่างแล้ว นะครับ ตรงนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ การทำธุรกรรมการเข้ามาสู่ OrCat นะครับ โดยการ มีผู้คนเข้ามา ใช้ OrCat กันนะครับ มีการซื้อนะครับมีการ อัป เกรดตัวเองนะครับ ล่าสุดนี้ก็ เมื่อเวลา สิบสอง นาทีที่ผ่านมานะครับ สิบสอง นาทีที่ผ่านมานะครับ ก็มีคนมา เข้ามาซื้อตารางนะครับ ซื้อตารางที่ แปดร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งเมื่อคน คนนี้นะครับ หรือกระเป๋าเงินของคนคนนี้ สังเกตดูกระเป๋าเงินนะครับ ก็คือ นี้นะครับ กระเป๋าเงิน เราสามารถกดดูได้นะครับ แต่เราไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ เราสามารถกดดูได้ เราก็เอานิ้วจิ้มเข้าไป ตรงนี้นะครับ ระบบมันก็จะแสดงให้เราเห็นนะครับ โอเค นะครับ ตอนนี้เรา ก็เห็นว่า ที่มีการทำธุรกรรมนะครับ เมื่อกี้นะครับ จะมี คนที่ เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แต่ละกระเป๋ามีทั้งหมด ห้า กระเป๋าด้วยกัน นะครับ ห้า กระเป๋าด้วยกัน นะครับ สังเกตดูว่า กระเป๋า ที่ได้รับเหรียญ แต่ละ แต่ละคนนะครับ แต่ละกระเป๋านั้นอยู่ตรงไหนนะครับ ก็มี คนที่หนึ่ง คนที่สอง นะครับ รับรายได้ไป สามร้อยยี่สิบ ที อาร์ เอ็กซ์ ส่วนอีกคนหนึ่ง สี่สิบ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างอีกนะครับ ก็มี กระเป๋านี้ได้รับไป แปดสิบ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างอีก นะครับ เราจะเห็นผลรวมก็คือถ้ารวม อ๋อ ยังมีอีกสองคนนะครับ เราก็กดดู ตรงนี้นะครับ กดดูตรงนี้ อีกสองคน อีกสองท่านนะครับ ก็คือ คนนี้นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ที อาร์ เอ็กซ์ แล้วก็คนนี้ นะครับ กระเป๋าเงินคนนี้ ได้รับ สองร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ ซึ่งผลรวมทั้งหมดที่ระบบ จ่ายออกไปในกระเป๋า ห้า กระเป๋า ทั้งหมด แปดร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ ซึ่งจะไม่มีเงินเหลืออยู่ในระบบเลยนะครับ โอเค ตรงนี้มัน เราสามารถตรวจสอบได้นะครับว่าระบบทำงานตรงไปตรงมานะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับ การรู้จัก OrCash ว่าเป็น แพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งที่อยู่บนบล็อกเชนนะครับ เป็นระบบ Decentralized Smart Contract Network นะครับ ทำงานอย่างอัจฉริยะด้วยตัวของมันเองโดยไม่มีมนุษย์ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวว่าแพลตฟอร์มนี้จะปิดตัว เพราะไม่มีเงินอยู่ในแพลตฟอร์มเลย มันจะ เงินมันจะวิ่งไปหา กระเป๋าของคนที่เกี่ยวข้องนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูว่าการ การจ่ายเงินนะครับของระบบมันจ่ายยังไงนะครับ การจ่ายเงินนั้น จะมีการจ่ายเงิน สองช่องทางด้วยกันสองแบบด้วยกันนะครับ ไม่ยุ่งยาก แบบที่หนึ่งก็คือแบบที่ การที่เราแนะนำตรงนะครับ ถ้าคุณแนะนำ ตรงคุณจะได้รับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแนะนำตรง นะครับ นั่นคือช่องทางที่หนึ่ง ส่วนช่องทางที่สองนั้นนะครับ ก็คือ ระบบจะจ่ายให้กับคนที่เกี่ยวข้องนะครับ สมมุติว่า ตารางนี้เป็นของคุณนะครับตารางนี้เป็นของคุณตารางสี่ร้อยนะครับเป็นของคุณ ถ้าคุณ แนะนำนะครับระบบมันจะ จัดเรียง บุคคลนั้น เรียงจากซ้ายไปขวานะครับ เรียงจากซ้ายไปขวาแล้วก็จะจ่ายสมมุติว่าคุณแนะนำคนนี้ นะครับ แนะนำคนนี้ แล้วก็ระบบจะจ่ายให้กับคนที่อยู่ข้างบนถัดไปหนึ่งนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นต่อไป สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นต่อไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวคุณก็รับไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งค่าแนะนำอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ใครที่ ต้องการจะ มีรายได้บนอินเทอร์เน็ต หรือทำเงินจาก อินเทอร์เน็ตนะครับหรือทำเงินจาก โทรศัพท์มือถือของตัวคุณเองนั้นก็สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมกันได้นะครับ ใครที่ยัง งงๆหรือยังไงก็ตามนะครับ ยังไม่เข้าใจหรือยังไง คุณสามารถที่จะ เข้าไปศึกษาก่อนนะครับ เข้าไปศึกษา ใน Google นะครับ กด Google เข้าไป พอกด Google เข้าไปคุณก็พิมพ์คำว่า โอ เอ็กซ์ ดอท ซี เอ เอส เอช นะครับแล้วคุณจะเจอแพลตฟอร์ม Oxcash ที่อธิบายเป็นภาษาไทยนะครับสำหรับวันนี้ ใครที่ต้องการที่จะมีรายได้นะครับต้องการที่จะมี ธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับ เรียนรู้กันได้นะครับ วันนี้ผมครูอิริคสอนจิตให้คิดรวยก็ ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ